สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้องเพ็กสิมากินก้อยบักนาวเด้อค่ะ ก้อยก้อยเนื้อบักนาวนะคะ แซ่บๆวิธีทำเพ็กอะมีให้เบิ่งอยู่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้จะมากินให้เบิ่งค่ะ มีก้อยบักนาวแล้วก็ ผักค่ะ จะมีสลัด กระเจี๊ยบ ถั่วนะคะ แล้วก็ หอมเปรย์ กินง่ายๆค่ะพี่น้อง กินอยู่ในเรือนค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกโอ้ยอากาศร้อนคักค่ะพี่น้อง ร้อนเป็นตาหน่าย มามาค่ะมากินก้อยบักนาวแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ คิดอยากโดนเหรอคะ สวยคำใหญ่ๆโลด อืมพี่น้องแซ่บหลายจนบ่ปากบ่เว้า กิน ก้อยบักนาวกับอากาศร้อนๆค่ะพี่น้อง ทางใดร้อนแน่ค่ะอู้อำนาจเจริญร้อนคักเด้อค่ะพี่น้อง แมงวัน อืม อืม กินกับผักหอมเปรย์ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ บ่ได้ใส่เลือด บ่ได้ใส่ดีนะคะ เพราะว่า ก้อยบักนาวจะบ่ใส่ดีเด้อค่ะ รสชาติก็จะเป็น เผ็ด แล้วก็ส้มนะคะ เพราะว่าเราใส่บักนาวเลยค่ะ แซ่บ หอมใบบักนาวนำ อืม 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 พี่น้อง แซ่บคักอีหลี อืม เกลี้ยงค่ะพี่น้อง จักสิว่าแซ่บส่ำใดค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่สมอยากค่ะ โดนๆได้กินเทื่อนึง ปกติบ่าวเชนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นซกเล็กค่ะ ก้อยรอยเลือด ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ